สวัสดีวันที่ 29 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ สำหรับวันนี้ พนักงานส่วนใหญ่ก็มาทำโอทีกัน ตามปกติ นะครับแทบ จะ เท่ากับวันธรรมดาเลยนะครับ สำหรับวันเสาร์ มีพนักงานมาทำโอทีเยอะ ครับแต่ว่า ในส่วนของผู้ที่มา ติดต่อภายในหรือว่ามาส่งของ มารับงาน ไม่มี นะครับมีก็อาจจะมีเฉพาะงานด่วน นะครับหรือว่าผู้รับเหมา เข้ามาทำ นั่นทำนี่นะครับ สำหรับในส่วนของวันเสาร์ แล้วก็ โดยปกติแล้ววันเสาร์พนักงานก็เลิก ทีเดียวอีกทีก็คือ 20 นาฬิกา นะครับ จะไม่ออก ในช่วงเวลา 16:30 น.นะครับ ก็เพราะว่าเป็น วันเสาร์นะครับถ้าทำ ถึงช่วงเวลา 20 ก็จะได้ 3 แรงนะครับ สำหรับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของ ในแง่คิดหลักธรรม นะครับที่ผม ได้ยินได้ฟังมา จาก ศึกษามาจาก ที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น มาจากการฟังหรือว่าการอ่าน ว่าการฟัง มาจากครูบาอาจารย์ หลายๆที่ หลายๆครูบาอาจารย์นะครับในเรื่องของ อยู่กับปัจจุบันนะครับ อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อยู่กับลมหายใจก็คืออานาปานสติ นะครับซึ่งครูบาอาจารย์หลายๆท่านก็ หยิบมาพูดมาแสดงกันหนาหูนะครับ ซึ่งกระผมก็ เห็นด้วยแล้วก็คล้อยตามแล้วก็ เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ เพราะว่าอดีต ที่ผ่านมาแล้วนั้นก็ ไม่สามารถที่จะแก้ไข อะไรได้นะครับเพราะว่ามันผ่านมาแล้ว ส่วนอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่นอนครับ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่าจะ มีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วปัจจุบันนั้น เป็นสิ่งที่ควรทำ เป็นสิ่งที่ควรที่จะ รีบเร่งขวนขวายนะครับ คิดได้นึกได้อะไรก็ให้รีบทำนะครับ ไม่ต้องไปผัดวันประกันพรุ่ง ในส่วนของการ ปฏิบัติธรรมก็ เรียกว่าอานาปานสติก็คือการ กำหนดลมหายใจหรือว่าอยู่กับลมหายใจเข้าออก นะครับซึ่ง หลวงพ่อเยือนท่านก็ได้นำหลักสูตรนี้นะครับ ไปสอนลูกศิษย์ลูกหาของท่านหรือว่าญาติโยมอุบาสก อุบาสิกานะครับ ในการ อยู่กับลมหายใจ แต่ในส่วนของ หลวงพ่อเยือนนะครับท่านใช้วิธีการ ดื่มน้ำเย็นนะครับ ดื่มน้ำเย็นแล้วก็ เอาจิตของเราเนี่ยตามน้ำเย็นลงไปนะครับ ถ้าน้ำเย็นลงไปถึงไหนก็ให้ตามไป ถึงนั่นนะครับ อันนั้นเป็นวิธีการเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นอุบายวิธีของ หลวงพ่อเยือนนะครับ แต่ โดยทั่วไปก็ ในหลักธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้าก็ อานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าออก นะครับ เอาจิตอยู่กับลมก็คือว่า ไม่ส่งจิตออกนอกนะครับ อยู่กับปัจจุบันอารมณ์นะครับ แล้วก็ จะต้องมีศีลด้วยนะครับ ก็คือใน หลักของศีลสมาธิปัญญานี่แหละครับ ศีลก็จะต้องบริสุทธิ์ ด้วยแล้วก็ ทำจิตให้เกิดเป็นสมาธิก็คือการ เจริญอานาปานสติการ กำหนดลมหายใจเข้าออก เอาจิตอยู่กับลมอะไรอย่างนี้ครับ เพื่อให้ เกิดปัญญานะครับรอบรู้ ในกองสังขารหรือว่าในจิตทุกสิ่งทุกอย่างในความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่าง การเกิดดับ การเกิดดับ ความไม่เที่ยงนะครับความไม่เที่ยงแท้แน่นอน อนิจจังทุกขังอนัตตาให้รู้ความจริง ให้เข้าไปรู้ รู้จริงๆรู้ด้วยใจด้วยจิตของเราจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า เป็นการรู้มาจากตำรับตำรา อันนั้นก็เรียกว่าเป็นทฤษฎี เป็นปริยัติเป็นทฤษฎีแต่ว่าการรู้ด้วยจิตรู้ด้วยการปฏิบัติของเราเองนั้น เป็นของแท้แล้วก็ เป็นความรู้ที่รู้จากการปฏิบัติของตัวเราเองนะครับ ส่วน ปริยัติก็คือ คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ที่ท่านสอนไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแนะนำแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นอริยมรรค มีองค์8ประการนะครับเป็นทางสายกลาง ที่จะนำไปสู่จิตบริสุทธิ์ ดังเดิม ที่จะเป็นหนทางไปสู่นิพพานนะครับ ก็คือความดับ ความดับความไม่เกิดความไม่ต้องมาเกิดไม่ต้องมาเกิดอีกแล้วก็คือ พระอรหันต์ทั้งหลายนะครับที่ท่าน สำเร็จแล้ว ว่าเหมือนไฟที่ สิ้นเชื้อนะครับ คือไม่เกิดอีกแล้วไม่กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็คืออริยมรรค มีองค์8ประการนะครับ หรือว่าการทำสมาธิก็อานาปานสตินี่แหละครับการ กำหนดลมหายใจหรือว่าการตามดูลม หลายๆที่ หลายๆครูบาอาจารย์ก็จะหยิบเอาอานาปานสตินี่แหละครับ มาแสดงหรือว่ามาเล่าให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาฟังหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ที่ท่านได้บวช ที่ท่านได้สละ เพศฆราวาส แล้วไปบวช ไปนุ่งห่มเหลือง ได้เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติก็คือ อานาปานสตินี่แหละครับ เพราะฉะนั้นผมก็ เห็นไปตามความเป็นจริงว่าควรจะอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ อยู่กับลมหายใจ ชีวิตก็ จะมีความสุขนะครับเพราะว่าอดีตที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาด ความล้มเหลวความสำเร็จอะไรต่างๆไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ครับ ส่วนอนาคตในวันพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่า ไม่แน่นอนไม่รู้ว่าเราจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าครับบางคนก็ หลายๆคนเคยได้ยินข่าวมาก็ บางคนนอนแล้วก็ไม่ตื่นนะครับ ก็เรียกว่าไหลตายนะครับอย่างน้องเขยผม นะครับ นอน ก็เรียกว่านอนไม่ตื่นครับปกติแก เวลาตีห้าแกก็จะไปแกเป็นคนหาปลานะครับ อยู่บ้านนอกอยู่แถวภาคอีสาน เวลาตีห้าแกก็จะไป ดูตะข่ายหรือว่าดูเบ็ดดูอะไรที่แกไป ขึงไว้นะครับหรือว่าไปเสียบ เหยื่อเสียบอะไรไว้นะครับ ปกตินิสัยแกตีห้าแกจะตื่นนะครับก็พอดีไม่ตื่น ครับ ก็พอดีน้องสาวผมก็ให้ลูกสาวขึ้นไปดูพ่อว่าทำไมพ่อยังไม่ตื่นปกติ เคยตื่นตีห้า แต่ทำไมวันนี้ไม่ตื่นผิดปกติก็ปรากฏว่าหลานสาวขึ้นไปก็ปรากฏว่าพ่อตายแล้วนะครับ แข็งตัวแข็งแล้วตายแล้วนะครับ นี่แหละครับคือความไม่แน่นอนแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้มีเยอะมากนะครับคนนอนไหลตายเมื่อก่อนครับทางภาคอีสานนะครับ บางคนเขาก็เรียกว่าหลายๆคนก็เรียกว่าผีแม่ไม้มาเอานะครับ นี่แหละครับคือความไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ พวก เราท่านทั้งหลายที่จะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นแล้วปัจจุบันที่เรานึกอะไรได้ที่เป็นความดีที่เป็นกุศลก็ควรจะรีบทำรีบเร่งทำเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านให้เป็นปัจฉิมโอวาทก่อนที่ท่านจะปรินิพพานก็คือท่านก็ชี้ไปที่ความไม่ประมาทนี่นะครับ ยังประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อม พวกเธอทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด นะแม้แต่คำสอนครั้งสุดท้ายของพระพุทธเจ้าท่านก็ ทรงชี้ไปที่ ความไม่ประมาทแล้วก็ให้รีบเร่งขวนขวายในการทำความดี นะครับ ยังประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อม ให้อยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มาเข้ากับ การอยู่กับลมหายใจนี่แหละครับอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ นี่แหละครับ อยู่กับลมหายใจเข้าออกนะครับ ในส่วนของอุบาสกอุบาสิกาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติธรรม ได้เหมือนกับพระสงฆ์องค์เจ้าที่วัดนะครับเพียงแต่ว่าการเป็นฆราวาสวิสัยก็อาจจะไม่มีโอกาสเท่ากับพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านอยู่ในวัดนะครับ เพราะท่านเป็นนักบวชท่านไม่ได้มีภารกิจการงาน เหมือนกับญาติโยมเหมือนกับอุบาสกอุบาสิกาก็จะปฏิบัติมุ่งปฏิบัติธรรมได้เต็มที่ แต่ในส่วนของญาติโยมก็ต้องเสร็จภารกิจการงานในการทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับ ก็ในช่วงเวลาที่จะ ทานข้าวเย็นเสร็จจะหลับจะนอนก็อาจจะ สามารถปฏิบัติโดยการนั่งหลับตา ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับ มือซ้ายนะครับแล้วก็ ตั้งกายตรงดำรงสติ แล้วก็กำหนดลมหายใจเข้าออกก็มีโอกาสปฏิบัติได้ เหมือนกันหรือจะรักษาอุโบสถศีลในวันพระนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว นี่แหละครับคือความข้อดี หรือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับการอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ นะครับเอาปัจจุบันนะครับอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเอง นะครับ สำหรับนี้ก็ ขออนุญาตนะครับจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังนะครับก็เป็นแง่คิดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเองก็ ฟังมาจากครูบาอาจารย์ต่างๆหรือว่าไปอ่าน เจอในหนังสือ ก็เอามาคิดตามก็คิดว่าเห็นเป็นไปตามความจริงนะครับ ก็เลยมาเล่าให้กับ เพื่อนๆทุกท่านได้ฟัง ไม่ ด้วยสติปัญญาเล็กๆน้อยๆโดยอาศัยการฟังมาจากที่นั่นที่นี่บ้าง ก็เอามาคิดมาทบทวนแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับฟังสำหรับนี้ก็ ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆทุกท่านสวัสดีครับ